เอาละคุณอยู่กับผม SayHi 19 และนี่คือ History of Lowrider Clothing เรื่องราวของ lowrider Clothing สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม SayHi 19 และนี่คือ History of Lowrider Clothing เรื่องราวของ lowrider Clothing ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในวิดีโอกัน ต้องขอขอบคุณนะครับ คอมเมนต์จากวิดีโอของ brand Red Cap ซึ่งเป็นคอมเมนต์จากคุณพี่อานัทนะครับ ที่คอมเมนต์ไว้ประมาณว่า ขอแนวคอช็อป lowrider แนวเม็กซิกันอเมริกันแนว Chicano หน่อย ก็เมื่อผมได้อ่านครั้งแรกเนี่ย ก็มันก็จุดประกายความคิดเลยว่า อยากจะลองทำแนวเป็นเม็กซิกันอเมริกันนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Chicano ซึ่งมันได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ ในประเทศไทยเรามีหลายกลุ่มมากๆเลยที่ว่าแต่งตัวแนว Chicano กัน โดย brand ที่ว่าเป็นเม็กซิกันอเมริกันที่ผมนึกออกในตอนนี้เนี่ย ก็จะมี brand แรกก็คือ Lowrider นะครับ FB County Tribal Gear Pro Club แล้วก็ Dickies อะไรพวกนี้นะครับ ที่เขามักจะนิยมใส่ ผมเองก็จะค่อยๆหยิบเอาเรื่องพวกนี้นำเอามาเล่าทีละอย่างแล้วกัน ถ้าหากสงสัยว่าชาว Chicano เป็นใคร ชาว Chicano เนี่ยเอาแบบคร่าวๆได้กันเนาะ พวกเขาเป็นคนเชื้อสายเม็กซิกันอเมริกันนะครับ ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับ และใช้ชีวิตข้างถนน ซึ่งเรามักจะเรียกว่าแนว street ที่เราเรียกกันนั่นเองเนาะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ย ผมจะหยิบ Chicano เนี่ยเอามาทำเป็น History Site ให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลย แต่ในวันนี้เราจะต้องมาพูดถึงเรื่องราวของ lowrider Clothing หนึ่งใน brand ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไอเทมนะครับที่ถูกเลือกหยิบนำมาใส่มากที่สุดหนึ่ง brand ว่าจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มันจะสนุกขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า Lowrider Clothing นะครับ ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นหนึ่งในเสื้อผ้าที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ย เขาเคยเป็นแมกกาซีนหรือว่านิตยสารเกี่ยวกับเรื่องราวของรถ lowrider แล้วก็วิถีชีวิตของชาว Chicano มาก่อน ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เขาเป็นแมกกาซีนหรือนิตยสารมาก่อนก่อนที่จะกลายเป็น brand เสื้อผ้านั่นเอง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเอง เราอาจจะต้องย้อนไปไกลหน่อยในช่วงปลายปี 70 อย่างในปี 1977 มีการรวมตัวของนักศึกษาทั้งหมด 3 คนนะครับ จากมหาวิทยาลัย San Jose State University ทางรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่ง 3 คนนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยแรลลี่ กอนซาเลส โซนี่ มาดริด แล้วก็เดวิด นูเนส พวกเขาทั้ง 3 คนเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีความคิดแนวคิดแบบเดียวกัน ที่อยากจะนำเสนอนะครับวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของเรา Chicano ที่อยู่บริเวณอ่าวแล้วก็ท่าเรือแถบทางแคลิฟอร์เนียทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะเปิดตัวนิตยสารอย่าง Lowrider Magazine ในเดือนมกราคมปี 1977 ซึ่ง Lowrider Magazine เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากการแต่งรถของชาวเม็กซิกันอเมริกันในตอนนั้น ที่เน้นการโหลดรถให้ต่ำจนแทบจะเรียกว่าติดพื้นเลยก็ว่าได้ รวมถึงมีการปรับโช้คอัพให้มีความเด้งนะครับ ยิ่งเด้งมากก็ยิ่งเท่ และส่วนมากเนี่ยรถที่จะถูกนำมานะครับ ปรับแต่งแบบนี้จะเป็นรถของ Chevrolet Impala นะครับ ปัจจุบันก็มีราคาสูง และก็หาค่อนข้างยากแล้ว และภาพจำของเราเกี่ยวกับรถ lowrider ก็จะมาพบเห็นกันในมิวสิกวิดีโอของเหล่าแรปเปอร์หรือในภาพยนตร์เรื่องต่างๆที่มีการแข่งรถ หรือว่าเป็นแนวแก๊งๆนั่นเอง รวมทั้งเนื้อหาในนิตยสารเนี่ยก็ยังมีการเรียบเรียงและก็นำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิต สไตล์การใช้ชีวิตของเรา chicano รวมถึง fashion ที่กำลังได้รับความนิยมของพวกเขาในตอนนั้น จนมาถึงในปี 1979 Lowrider Magazine ที่เปิดตัวมาได้เพียง 2 ปีเพียงเท่านั้น กลับต้องมาประสบปัญหาในด้านของยอดขาย ซึ่งทำให้ Lowrider Magazine เนี่ยคิดวิธีการกระตุ้นยอดขายขึ้นมา นั่นคือการนำเอาสาวๆใส่ชุดบิกินี่ นุ่งน้อยห่มน้อยนะครับ เอามาถ่ายคู่กับรถ lowrider เพื่อนำเอาไปขึ้นปกนิตยสารนั่นเอง เพื่อให้หนุ่มๆและชายฉกรรจ์เนี่ยเข้ามาเลือกซื้อแมกกาซีนได้มากขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายแล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยกลับมาอยู่ในสถานภาพที่คงเดิมอีกครั้ง แต่ว่าผีซ้ำด้ามพลอยในปีเดียวกันนะครับ ปี 1979 เดวิดฮอลแลนด์ผู้ร่วมกันรังสรรค์นิตยสาร Lowrider ในยุคแรกๆเนี่ยมีการนะครับขอแยกตัวออกไปจาก Lowrider Magazine เพื่อเริ่มทำนิตยสารเป็นของตัวเอง โดยเป็นนิตยสารที่มีชื่อว่า Teen Angel Magazine ในปี 1979 และเริ่มตีพิมพ์ฉบับแรกออกมาในปี 1981 นั่นเอง จนถึงช่วงเวลาในปี 1980 Lowrider Magazine ได้มีการจับมือกับนักวาดการ์ตูน comic ชื่อดัง อย่างเดวิดกอนซาเลสเพื่อว่าจ้างให้เขาเนี่ยวาด comic ลงในนิตยสารแมกกาซีนให้เป็นแบบรายเดือนนะครับ ซึ่งประกอบด้วย 2 เรื่องด้วยกัน โดยเรื่องแรกนั่นก็คือ The Adventure of Hollywood และเรื่องที่ 2 นั่นคือเรื่อง Homie นั่นเองนะครับ ซึ่ง 2 เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีเนื้อหา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงลายเส้นก็มีความแปลกใหม่ที่ว่าไม่เหมือนใครทำให้กลายเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่อง Homie นะครับ มีตัวละครที่ได้รับความนิยมหลากหลายตัวเลย จึงมีการพัฒนานะครับจากแค่ลายเส้นบน comic เนี่ยทำให้ Homie เนี่ยกลายเป็น figure model นะครับ เป็น hot toy ให้หลายคนได้มีการเลือกซื้อไปสะสม แล้วก็หายากมากๆในปัจจุบันราคาค่อนข้างสูงเอามากๆเลยนะครับ ฟังไปฟังมานะครับ หลังจากที่ Lowrider Magazine เองก็ผ่านวิกฤตมาได้ แล้วก็กำลังฟื้นตัวเข้าสู่ในช่วงที่ดี มี comic เป็นของตัวเอง มีลายของเล่นเป็นของตัวเองแล้ว แต่ว่าในปี 1985 เดือนพฤศจิกายน Lowrider Magazine ก็ต้องมีการปิดตัวลงไปในปีนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนช็อกเอามากๆเลยสำหรับผู้ที่กำลังติดตามเรื่องราวของ Lowrider แล้วก็ comic ในนั้นนะครับสองเรื่องอย่าง The Adventure of Hollywood แล้วก็ Homie เนี่ยก็ต้องตกใจกันไปตามๆกัน แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องราวเนี่ยมันถูกจบลงแค่นี้ เราก็อาจจะไม่มี brand เสื้อผ้านะครับ Lowrider Clothing ใส่กันในปัจจุบัน ถัดต่อมาเพียง 3 ปีเท่านั้น Lowrider Magazine ก็ถูกนำเอากลับมาปัดฝุ่นและเริ่มกิจการใหม่อีกครั้ง โดยยังมีผู้ก่อตั้งคนเดิมนะครับที่กลับมาสานต่องานของเขา นั่นคือเรซี่กอนซาเลสรวมมือกับผู้ลงทุนคนใหม่อย่าง 2 พี่น้องโรเบโตโรเปสแล้วก็รูนี่โรเปสเข้ามาช่วยชุบชีวิตนะครับให้ Lowrider Magazine เนี่ยกลับมาผงาดยืนยงอีกครั้ง รวมถึงพวกเขาเองยังคงมีการนะครับย้ายออฟฟิศหลักจากที่เดิมเนี่ยเข้าไปสู่ใจกลางแล้วก็เข้าไปใกล้กับ Lowrider Culture แล้วก็ Chicano Culture ให้มากขึ้น โดยมีการย้ายออฟฟิศเนี่ยไปอยู่ทางเมืองฟูลเลอร์ตันนะครับรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีชาว Chicano แล้วก็มีรถ lowrider เนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากเลย เราสามารถจะพูดได้เต็มปากเลยว่า การกลับมาของ Lowrider Magazine ในครั้งนี้ เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่และสมภาคภูมิอีกครั้ง ในช่วงปลายปี 1980 จนถึงปี 1990 ผู้คนและนักอ่านจำนวนมาก ต่างหลั่งไหลแห่กันไปซื้อ Lowrider Magazine กลับไปอ่านกันอย่างถล่มทลายทำให้ด้านของยอดขายและยอดตีพิมพ์ของนิตยสารเนี่ยมันพุ่งกลับขึ้นมาทำให้ Lowrider Magazine เนี่ยพอจะมีคุณทรัพย์มากพอนะครับในการนำเอาไปแตกลายผลิตของตัวเอง ในการผลิตเสื้อผ้าออกมาจำหน่ายให้แก่เราผู้ที่สนใจ ในลายผลิตที่เราทุกคนต่างรู้จักกันดีในตอนนี้ นั่นคือ Lowrider Clothing ซึ่ง Lowrider Clothing เนี่ยก็จะมีการผลิตพวกเสื้อยืด เสื้อเชิ้ต เสื้อฮู้ด เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อเจอร์ซี่ฟุตบอล กางเกง ถุงเท้า หมวก accessory ต่างๆนะครับ ออกมาจำหน่ายให้แก่ลูกค้าของ Lowrider และผู้ที่มีความสนใจ ในการแต่งตัวแนวเม็กซิกันอเมริกัน หรือแนว Chicano โดยที่ Lowrider Clothing เองเนี่ย ก็ได้รับแรงบันดาลใจ Inspiration มาจากการแต่งตัวของชาว Chicano ในแคลิฟอร์เนียนี่แหละครับ รวมถึงมันยังเข้าเนื้อหาธีมหลักเกี่ยวกับเนื้อหาใน magazine อีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้น Lowrider Magazine ก็ยังคงให้การ support และการสนับสนุนงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานจัดโชว์ lowrider นะครับผมก็คืองานไหนที่มีการจัดแสดงโชว์รถ lowrider เนี่ย เจ้าตัวทาง Lowrider Magazine ก็จะเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนในงานนั้นนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการโปรโมตตัวเองไปในตัว แล้วก็มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ของเรา Chicano เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนในท้องที่ แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้อ่านของเขานั่นเอง แต่อย่างไรก็ดี Lowrider Magazine ก็มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญในช่วงปี 90 นั่นคือในปีนี้เนี่ย Lowrider Magazine นะครับ ถูกเข้า Take Over ถูกเข้าซื้อกิจการโดยกลุ่มบริษัทวารสารยานยนต์ อย่าง McLoughlin August Publishing ซึ่ง McLoughlin August เนี่ยก็มีการตีพิมพ์นิตยสารชื่อดังต่างๆ มากมาย ยกตัวอย่างเช่น Street Rodder Magazine VWT Magazine และก็ American Survival Guide นะครับผม เป็นหนึ่งในบริษัทนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ และก็ยวดยานพาหนะอย่าง automobile รถยนต์อะไรพวกนี้เป็นอย่างมาก แต่ว่าในปี 1999 Lowrider Magazine ที่ถูกครอบครองโดยแม็กลูเรนอัลกัสเนี่ยก็ถูกเข้าซื้ออีกครั้งจากบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวกับพวกโฆษณาพวก ad โฆษณานะครับ spot ต่างๆอย่างบริษัทพิมพ์มีเดียซึ่งเป็นเจ้าของกิจการนะครับในการทำพวก spot โฆษณาทีวีโทรทัศน์อะไรต่างๆนะครับเป็นการถ่ายทำให้ brand อื่นๆได้เข้ามาเทคโอเวอร์ทาง Lowrider Magazine ไปเป็นของตัวเองแต่ถึงอย่างนั้น Lowrider Magazine เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ที่ว่ายังคงมีการตีพิมพ์แมกกาซีนแล้วก็ผลิตลายเสื้อผ้าสำหรับผู้ที่ยังสนใจแล้วก็ยังตามอ่านแมกกาซีนของพวกเขาอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยต่อไปมันจะกลายเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายวัฒนธรรมจากปี 1990 ก้าวสู่ปี 2000 เป็นปีที่เรียกได้เลยว่า Lowrider Clothing หรือว่าเสื้อผ้าของ Lowrider ได้รับความนิยมกันอย่างล้นหลามนะครับไม่ใช่แค่เพียงใน West Coast อเมริกาแต่รวมถึงทั่วโลกเนี่ยต่างมีการ import เสื้อผ้าของ Lowrider เนี่ยเอาไปขายนะฮะไปวางจำหน่ายแล้วก็เอาไปสวมใส่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมนะฮะเป็น subculture Chicano ในต่างแดนและสิ่งที่ตอกย้ำความมีชื่อเสียงความโด่งดังของ Lowrider Magazine เนี่ยมันคือช่วงปี 2002 ที่ทางตัว brand ได้รับการพัฒนาเกมอย่างเกม Lowrider นะครับทำออกมาวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 2 และแน่นอนว่ามันก็ไม่ค่อยได้รับเสียงตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นเกมระดับกลางๆผมเองก็ไม่เคยเล่นนะแต่ฟังที่จากรีวิวมาก็มันก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับคือทาง brand เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าเกมจะออกมาดีหรือว่าเป็นยังไงเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมท brand ซะมากกว่านะครับซึ่งหลายๆ brand ที่มีชื่อเสียงก็มักจะทำกันในช่วงเวลานั้นรวมถึงปัจจุบันก็ยังพอมีให้เห็นนะครับอย่างเช่นภาพยนตร์อย่าง Mad Max ก็มีเกมอย่าง Mad Max Fury Road ออกมาให้เล่นและเป็นเกมที่สนุกมากๆด้วยผมเองก็ชื่นชอบมากๆเลยนะครับเกมนี้ ซึ่งต่อมาในปี 2007 Lowrider Magazine ก็ถูกซื้อขายอีกครั้งหนึ่งโดยบริษัท Source Entering Media หรือที่รู้จักกันในนามของ The Enthusiast Network หรือ TEN นะครับเป็นชื่อย่อของ brand และยังคงเป็นผู้ถือสิทธิ์ Lowrider Magazine เนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย และในตอนนี้ปี 2023 จะปี 2024 แล้วเนี่ยนิตยสารของ Lowrider Magazine ก็ยังคงมีการตีพิมพ์และก็วางจำหน่ายอยู่อย่างสม่ำเสมอแต่ก็ไม่น่าจะมีวางขายในไทยนะครับใครที่อยากได้เนี่ยก็คงต้อง import จากต่างประเทศเข้ามา และคงต้องมานั่งคำนวณนะครับในเรื่องของภาษีการจัดส่งการนำเข้าต่างๆก็น่าจะมากโขอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเงินไม่มีปัญหาแล้วก็จัดไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจ ส่วนในด้านของ Lowrider Magazine ก็ไม่ได้มีวางจำหน่ายในไทยเช่นกันนะครับผม แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราไม่ต้องเสียใจไปเนื่องจาก Lowrider Clothing ก็จะมีหน้าเว็บไซต์ให้เราเข้าไปเลือกสรรนะครับสินค้าที่เราอยากได้จะเป็นเสื้อกางเกงหมวกรองเท้าอะไรต่างๆเนี่ยก็มีอยู่ในหน้าเว็บเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้และกันนะครับผมเราชอบตัวไหนเนี่ยก็เลือกไปกดกันได้เลยฮะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะอยากได้สิ่งที่ไม่มีอยู่ในเว็บไซต์ซึ่งบางตัวก็อาจจะโซเอาไปแล้วแล้วก็ไม่มีการผลิตออกมาจำหน่ายก็คงต้องเป็นการหาซื้อตามพวกร้านมือสองเนาะพวกตามร้านมือสองไปรื้อกันดูครับเผื่อจะเจอสักตัว หรือว่าอยากได้แบบทางลัดเลยก็ทาง eBay Amazon แล้วก็ประเทศไทยเราก็คือกลุ่ม Facebook นะครับสำหรับคนนะครับผมที่แต่งตัวในเม็กซิกันอเมริกันเขาก็จะมีกลุ่มเฉพาะอยู่ในการซื้อขายพวกแว่นตาผ้าเช็ดหน้ารองเท้ากางเกง เสื้อผ้าต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการแต่งตัวแนว chicano ก็จะมีอยู่ในนั้นเราสามารถไปหาซื้อไปตั้งรับได้เลยว่าอยากได้แบบไหน ขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เรามีงบประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็รอไปตั้งรับกันดู แต่ขอบอกก่อนเลยว่า lowrider ในประเทศไทยขนาดเป็นมือสองก็มีราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ เนื่องจากบางตัวบางคอลเลคชันเนี่ยก็อาจจะโซเอาหมดไปตั้งนานแล้วหรือว่าผลิตออกมาในจำนวนที่น้อยหรือว่ามีลวดลายการผลิตที่พิเศษนะครับทำมาครบรอบมั่งทำ collab กับอย่างอื่นมั่งนะครับ และด้วยความที่มันเนี่ยต้อง import จากต่างประเทศอย่างเดียวไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยทำให้ราคาและภาษีค่าจัดส่งเนี่ยก็ช้าเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเผื่อใจเอาไว้หน่อยถ้าเกิดใครเงินเหลือก็แนะนำให้ลุยเลยครับไม่ต้องเกรงใจถ้าเกิดเราไม่มีคุณทรัพย์หรือว่าเงินที่มากพอในการซื้อ lowrider เอามาสวมใส่ ก็จะมี brand อื่นนะที่ยังพอสวมใส่ได้เนาะอย่างเช่น Dickies แล้วก็ Red Cap แล้วกันนะ brand ถูกๆแล้วกันนะครับผมใส่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่งตัวเป็น chicano ได้เหมือนกันนั่นเอง เอานะครับนี่ก็เป็นเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับ Lowrider Clothing ที่ผมหามาได้มันค่อนข้างที่จะหาได้ค่อนข้างยากแล้วก็มีน้อยเอามากๆนะครับเนื่องจากมันเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มมีผู้คนจำนวนก็มันก็ไม่ค่อยเยอะนะในการสวมใส่การแต่งตัวเป็นแนวเม็กซิกันอเมริกันนะครับทำให้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันมีการขาดช่วงไปบ้างปะติดปะต่อเนื้อหาค่อนข้างยากผมพยายามทำดีที่สุดแล้วนะครับในวันนี้ เอาละครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครอยากให้ผมทำ brand อะไรทำเรื่องอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยถ้ามีโอกาสมีเวลาผมจัดทำให้แน่นอนครับอย่างนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ SayHi 19 เอาไว้ด้วยเดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวไว้มาติดตามชมกันนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับคลิปนี้ครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ